พุทโธโชคดีค่ะ โครงการพลิกฟื้นพระพุทธศาสนาสู่แดนพุทธภูมิ โดยพระอโศโก กากันมาริก โครงการทำดี สามสิบแปด องค์พระสู่สันติภาพ ชมรมพุทโธโชคดี ร่วมกับวัดเขาแก้วธรรมาราม จัดกิจกรรมมอบพระพุทธรูปในรอบที่สามนี้ จำนวน ห้าร้อย องค์ จากโรงหล่อในประเทศไทย ซึ่งพระพุทธรูปจำนวน ห้าร้อย องค์นี้จะถวายที่ประเทศอินเดีย จะมอบถึงมือชาวพุทธที่ประเทศอินเดีย ตามตัวอย่างแบบฟอร์มขอรับพระพุทธรูปและหนังสือธรรมะ ตามที่ได้ส่งให้ท่านผู้ใจบุญได้พิจารณาค่ะ โครงการขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญสร้างพระพุทธรูปขนาด ห้า นิ้ว เนื้อสำริด เหล็กน้ำพี องค์สีเงิน องค์ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งมีเหลืออยู่จำนวนจำกัด ก่อนจัดกิจกรรมมอบถวายพระพุทธรูปที่ประเทศอินเดีย โครงการจะนำพระพุทธรูปที่ได้ไปมอบพร้อมกับคณะศรีสังเวช ประเทศอินเดียเนปาลในปี สองห้าหกห้า นี้ กรุณาโอนปัจจัยสร้างพระพุทธรูปได้ที่ ชื่อบัญชี พระพิภพ เจ้าอาวาสวัดเขาแก้วธรรมาราม ธนาคารกรุงไทย เลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า สองหกหกห้า ต้องการสอบถามข้อมูลโครงการสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าหก หกหนึ่งเก้าแปด หรือ ศูนย์เก้าเจ็ด สามสองเจ็ด แปดสองสี่เจ็ด ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมมอบถวายพระพุทธรูปในโครงการพลิกฟื้นคืนพระพุทธศาสนาสู่แดนพุทธภูมิค่ะ สาธุ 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 พุทโธโชคดีค่ะ